องค์หริภา เสด็จลงนามถวายพระพรเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ตามที่สำนักพระราชวังออกแถลงการณ์เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ทรงพระการประชวร โดยทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ไปเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2565 และเปิดให้ลงนามถวายพระพร ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา ณ ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ล่าสุด 25 ธันวาคม พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เสด็จไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เป็นการส่วนพระองค์ โอกาสนี้ทรงลงนามถวายพระพร ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ ในการนี้ถวายจากการดอกไม้ และพระรอดรุ่นปิดทอง ปี 51 เมืองลำพูน ที่หน้าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา พร้อมกับทรงลงนามเยี่ยมในสมุดลงนามค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากมุมข่าวด้วยนะคะ